ลดน้ำหนักแบบ IF 16/8 นะครับ เสี่ยงเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดเพิ่มขึ้น 91% จริงหรือไม่จริงนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่งมีงานวิจัย จริงๆ ก็อย่าพูดว่าเป็นงานวิจัยเลยนะครับ มันเป็นโปสเตอร์ในงานวิชาการงานหนึ่งเนาะ ซึ่งอยู่ดีๆ ก็มีการเอามาเผยแพร่นะครับ แล้วหลายคนก็ตกใจกันมากว่า เฮ้ยทำ IF แล้วจะเป็นโรคหัวใจหรอ มันจริงหรือไม่จริงยังไง เดี๋ยววันนี้หมอหนึ่งเอางานวิจัยนั้นมาพูดให้ฟังนะครับ ชมให้จบนะ คุณจะได้เข้าใจว่าอีกหน่อยเวลามีงานวิจัยออกมา เราต้องดูอะไรบ้าง เราจะเชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้ เพราะอะไรยังไง ไม่งั้นเราจะกลายเป็นคนที่อ่านแต่สรุปเสร็จปั๊บก็เอามาใช้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้จบนะครับ เดี๋ยวหมอหนึ่งสอนละเอียดเลยคลิปนี้นะครับ ไม่มีใครสอนแบบนี้แน่นอน สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต คิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับสำหรับวันนี้นะจะเป็นเรื่องที่เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยเมื่อวานนะครับที่มีคนเอางานวิจัยออกมาบอกว่าทำ IF แบบ 16/8 แล้วจะเสี่ยงเป็นโรคหัวใจนะมันจริงหรือไม่จริงยังไงนะครับเดี๋ยวเราเอางานวิจัยนั้นมาคุยกัน แต่ก็จะเป็นการพูดคุยในแบบของหมอหนึ่งเนาะก็คือจะพยายามใช้ศัพท์ทางการแพทย์ให้น้อยที่สุดเพราะอยากให้ทุกคนที่เป็นคนประชาชนทั่วไปธรรมดาเนี่ยสามารถเข้าใจงานวิจัยได้คร่าวๆ แล้วก็เอาไปปรับใช้ได้โอเคไหมนะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายหมอหนึ่งจะสอดแทรกให้ด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแบบไหนบ้างที่ทำแล้วเนี่ยปลอดภัย IF มันมีทั้งแบบที่ปลอดภัยและไม่ปลอดภัย และก็มีแบบที่ทำแล้วผอมแล้วก็ไม่ผอมด้วยนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเนาะตั้งใจฟังให้จบนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะอ่ะคราวนี้ปกติเราจะเริ่มกันด้วยตัวอย่างคนผอมใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มกันด้วยงานวิจัยก่อนละกันเนาะนะครับสำหรับหลายๆคนเนี่ยพอขึ้นชื่อว่างานวิจัยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าใจยากอะแต่หมอหนึ่งจะพยายามอธิบายในแง่มุมของคนทั่วไปนะอันนี้มันเป็นโปสเตอร์นะครับในงานวิชาการงานหนึ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเรากินอาหารแค่ 8 ชั่วโมงเนี่ยนะต่อวันแล้วหยุดกิน 16 ชั่วโมงเนี่ยมีความสัมพันธ์กันกับการที่จะเป็นโรคหลอดเลือดและหัวใจมากขึ้น 91% พอฟังแบบนี้ปั๊บเมื่อวานคนแชร์กันกระหน่ำเลยเสร็จปั๊บคนก็กลัวว่าฉันทำ IF อยู่ฉันจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่า แต่บางคนก็เอะในใจว่าเฮ้ยฉันทำ IF อยู่แต่ฉันผอมลงนะโรคประจำตัวฉันก็หายฉันจะเสี่ยงเป็นโรคหัวใจจริงๆหรอไอตอนอ้วนมันไม่เสี่ยงเป็นโรคหัวใจมากกว่าหรอเห็นไหมหลายคนอาจจะรู้สึกแบบนั้นคราวนี้มาดูนะครับไอ้เจ้าโปสเตอร์งานวิจัยนี้เนี่ยทุกครั้งเวลาเราดูงานวิจัย สิ่งแรกที่เราจะต้องดูก่อนอย่าเพิ่งไปอ่านสรุปนะเนี่ยถ้าเราอ่านสรุปเสร็จปั๊บอ๋อทำ IF 16/8 เสร็จปั๊บจะเป็นโรคหัวใจ ถ้าเราอ่านแบบนี้ปั๊บเราจะหยุดทำ IF ทันที โดยที่เรายังไม่รู้เลยว่างานวิจัยนี้น่าเชื่อถือแค่ไหนในการดูงานวิจัยเราต้องดูข้อที่ 1 ก่อนว่าน่าเชื่อถือไหมน่าเชื่อถือไหมดูจากอะไรได้บ้าง อันนี้หมอหนึ่งบอกเลยนะว่ามันดูหลายอย่างมากๆนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่วงการแพทย์เนี่ยให้เราดูง่ายๆก่อนเลยว่าเขาทำงานวิจัยเนี่ยเขาทำยังไงนะครับในงานวิจัยนี้เนี่ยเขาเก็บคนมาทั้งหมดนะครับ 20,000 คนนะเอาคนมา 20,000 คน แล้ว 20,000 คนนี้เขาเก็บโดยใช้อะไรรู้ไหมเขาใช้อันนี้ครับ Dietary Recall Questionnaire หมายความว่าอะไร Recall คือเตือนความจำเรียกความจำ Questionnaire คือแบบสอบถาม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นการเก็บข้อมูลจากแบบสอบถามเท่านั้น เพราะฉะนั้นในวงการแพทย์เราจะรู้กันเลยว่า การทำงานวิจัยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการใช้แบบสอบถามความน่าเชื่อถือจะค่อนข้างต่ำอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะ มันจะมีหลายแบบนะครับ มีแบบที่เราเก็บข้อมูลย้อนหลัง อันนี้จะเป็นเก็บข้อมูลย้อนหลัง เพราะไปถามคน 20,000 คนว่า เฮ้ย ตอนนั้นคุณกิน IF หรือเปล่า 1 ปีที่ผ่านมาคุณทำ IF ไหม 1 ปีที่ผ่านมาคุณกินอะไรบ้าง คุณคิดว่าใน 1 ปีที่ผ่านมาคนเราจำได้ไหมว่าเราทำ IF วันละเท่าไหร่บ้าง หรือเรากินอะไรบ้างในแต่ละวัน ไม่มีทางจำได้เลย เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือของข้อมูลเลยค่อนข้างต่ำโอเคไหม แล้วความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ดีเป็นยังไงคะหมอหนึ่งอ่ะเดี๋ยวหมอหนึ่งเขียนให้ดูแบบนี้แล้วกัน ความน่าเชื่อถือที่ดีของข้อมูลจริงๆจะต้องเป็นแบบนี้ครับ ถ้าสมมติเราอยากจะรู้ว่า IF มีผลกับสุขภาพของเรายังไงบ้าง สิ่งที่เราควรจะทำคืออะไรรู้ไหม เอาคนมา2กลุ่มนะหมอหนึ่งบอกว่าสมมุติเอาคนมา2กลุ่มนะ คนมา2กลุ่ม และคน2กลุ่มนี้รูปร่างหน้าตาควรจะเป็นไงด้วย ควรจะเหมือนกันด้วยนะ คำว่าเหมือนกันคืออะไรรู้ไหมครับ เหมือนกันทั้งหนึ่ง อายุเฉลี่ยแล้วอายุ2กลุ่มควรจะพอๆกัน ไม่งั้นเราก็บอกไม่ได้ สมมุติเราบอกว่ากลุ่มหนึ่งอายุมาก กลุ่มหนึ่งอายุน้อย แล้วกลุ่มที่อายุมากอัตราตายมากกว่า เราบอกว่าเอ้ยกลุ่มอายุมากทำ IF แล้วเลยตาย ไม่ใช่สิ เขาอายุเยอะอยู่แล้วอัตราตายเขาเลยมากกว่า ถูกไหม เพราะฉะนั้น2กลุ่มเลยจำเป็นที่จะต้องให้อายุใกล้เคียงกันนะ มีอะไรอีกที่ควรจะใกล้เคียงกัน เพศ เพราะอะไร เพราะว่าบางทีผู้ชายอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นโรคหลอดเลือดและหัวใจมากกว่าเพศหญิงก็ได้ถูกไหม เพราะผู้ชายอาจจะสูบบุหรี่มากกว่า อาจจะกินเหล้ามากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่น่าเชื่อถือจริงๆ จะไม่ใช่งานวิจัยที่ย้อนกลับไปถามข้อมูลย้อนหลัง แต่จะต้องเอาคนมา2กลุ่ม ถ้ามี 20,000 คน จะต้องเป็นกลุ่มแรก 10,000 คน กลุ่มที่2อีก 10,000 คน แล้วต้องอายุใกล้เคียงกัน ต้องเพศเท่าๆกันด้วย และสิ่งสำคัญคือ โรคประจำตัวด้วยนะ โรคประจำตัวไม่ใช่ว่ากลุ่มนึงเนี่ยสุขภาพดีเลย และอีกกลุ่มนึงเนี่ยเป็นเบาหวานความดันไขมันหัวใจ มันอย่างนี้มันจะไม่แฟร์เพราะอะไร เพราะกลุ่มนึงมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าอยู่แล้ว โอเคไหมครับเนาะอีกกลุ่มนึงจะมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าอยู่แล้ว อยู่ดีๆเราไปให้กลุ่มที่เขามีเบาหวานไขมันความดันหัวใจทำ IF โอกาสเสียชีวิตเขามากกว่าอยู่แล้วเพราะทุนเดิมเขาไม่ดี โอเคเปล่าเนาะมีอะไรอีกสำคัญที่สุดนะงานวิจัยที่เขาจะเปรียบเทียบ IF ได้เนี่ยใครฟังหมอหนึ่งมานานจะรู้เลยว่าสิ่งสำคัญคือ อาหารที่คน2กลุ่มกินต้องเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมคุณลองนึกภาพนะว่าคนกลุ่มหนึ่ง 10,000 คนนี้นะ ไม่ทำ IF ไม่ทำ IF นะสมมุติว่าคนกลุ่มแรกไม่ทำ IF ส่วน 10,000 คนหลังอันนี้ทำ IF 16/8 แต่คนกลุ่มหลังที่ทำ IF 16/8 อาหารที่กินคือ junk food แต่คนที่ไม่ทำ IF อาหารที่กินคืออาหาร healthy คุณคิดว่ามันเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบไหมถามว่าแบบนี้โอกาสที่กลุ่มทำ IF จะเสียชีวิตมากกว่ามีไหมมีแน่นอนเพราะอะไรเพราะอาหารเขาไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำวิจัยแล้วบอกว่า IF ดีหรือไม่ดีเราต้องควบคุมทั้งอายุทั้งเพศทั้งโรคประจำตัวและอาหารที่กินของคน2กลุ่มต้องเหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นในงานวิจัยก่อนๆนะครับหมอหนึ่งเลยจะเชื่องานวิจัยที่ทำในสัตว์มากกว่าด้วยซ้ำนะเพราะอะไรบางทีเราทำในหนูอ่ะเราควบคุมได้ว่าเราให้หนูกินอาหารเหมือนกันทั้ง2กลุ่ม แต่พอทำในคนเนี่ยมันจะยากมากๆเพราะอะไรเราไม่สามารถไปบังคับให้คนเนี่ยใน1ปีกินอาหารให้เหมือนกันได้หมดเพราะแต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในงานวิจัยที่เกี่ยวกับ IF เลยทำค่อนข้างยากมากๆที่ทำแล้วน่าเชื่อถือ โอเคไหมอยากให้เข้าใจตรงนี้คร่าวๆก่อนว่าอ๋อ งานวิจัยที่น่าเชื่อถือต้องเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นย้อนกลับไปนะครับนะย้อนกลับไปถามว่างานวิจัยนี้น่าเชื่อถือไหมก่อนที่เราจะไปบอกว่าเฮ้ยทำ IF 16/8 แล้วอัตราตายมากกว่าคำตอบก็คือไม่น่าเชื่อถือเพราะข้อที่1คืออะไรงานวิจัยนี้ไม่ได้เป็นการเอาคนมา2กลุ่มแล้วทำให้คน2กลุ่มมีอายุเพศโรคประจำตัวอาหารการกินเหมือนกันแต่มันเป็นการเก็บข้อมูลย้อนหลังถ้าเก็บข้อมูลย้อนหลังแสดงว่าแต่ละคนกินเหมือนกันไหมกินไม่เหมือนกันแน่ๆโอเคไหมและอีกอันนึงนะครับนะคือตารางนี้หมอหนึ่งแคปตารางนี้มาให้ดูดูไม่เป็นไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเท่าที่จำเป็นต้องรู้นะครับอันนี้ให้ดูบรรทัดแรก sample size sample size คือในคน 20,000 คนเนี่ยนะเขาบอกว่าระยะเวลาการกินน้อยกว่า8ชั่วโมงคำว่าน้อยกว่า8ชั่วโมงก็คือคนเนี้ยเขาทำ IF 16/8 โดยประมาณหรืออาจจะทำ 20/4 อะไรก็ว่ากันไปนะเนี่ยอันเนี้ย ใน 20,000 คนมีกลุ่มที่ทำ IF อยู่แค่400กว่าคนเองนะ ส่วนกลุ่มที่ ไม่ได้ทำคือกินตะบี้ตะบันกินวันหนึ่งกินเกิน12ชั่วโมงด้วยกินตั้งแต่ตื่นนอนยันก่อนนอนเลยกลุ่มเนี้ยมี 10,000 คน เราจะมาเปรียบเทียบกันได้ไหมว่ากลุ่มคน2กลุ่มนี้เนี่ยนะมันมีความแตกต่างเรื่องอัตราการตายหรือว่าเรื่องของการเกิดโรคหัวใจต่างกันไหมมันเปรียบเทียบยากเพราะอะไรจำนวนคนมันต่างกันเยอะเกินไป เห็นภาพเปล่าเนาะและ ที่เขาบอกว่าคนที่ทำ IF 16/8 อัตราการเสียชีวิตสูงมากเราจะบอกแบบนั้นไม่ได้เพราะสังเกตตรงนี้นะครับ current smoking แปลว่าปัจจุบันเขาสูบบุหรี่ไหม อัตราการสูบบุหรี่ 27.1 มากกว่ากลุ่มอื่นโดยชัดเจนดังนั้นหมายความว่าอะไรถ้างานวิจัยนี้อยู่ดีๆคนทำ IF 16/8 อัตราเสียชีวิตมากกว่าเราจะบอกว่าเป็นจาก IF ไม่ได้เด็ดขาดเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าการสูบบุหรี่ทำให้เป็นโรคหัวใจ ก็ในเมื่อ400กว่าคนนี้เนี่ยมีการสูบบุหรี่อยู่ในกลุ่มนี้เยอะมากเขาอาจจะเสียชีวิตจากโรคหัวใจก็ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ IF เลย โอเคเปล่าเพราะฉะนั้นถามว่างานวิจัยนี้น่าเชื่อถือไหมพอพูดแบบนี้ปั๊บบอกเลยว่าความน่าเชื่อถือต่ำเพราะนั้นพอหมอหนึ่งอ่านตรงนี้เสร็จปั๊บผมไม่อ่านอะไรต่อแล้วเพราะผมรู้ว่างานวิจัยนี้ไม่น่าเชื่อถือ โอเคไหมคราวนี้มาดูกันต่อดีกว่านะครับหมอหนึ่งบอกไปแล้วว่าการทำ IF 16/8 ไม่ได้มีการเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจถูกไหมและอะไรบ้างล่ะที่เป็นความเสี่ยงนะครับเรามาดูใครบ้างที่มีความเสี่ยง นะในการเป็นโรคหลอดเลือดและหัวใจโรคหลอดเลือดและหัวใจคืออะไรครับคุณหมอหลอดเลือดเนี่ยหลักๆเนี่ยของเราเนี่ยนะครับที่สำคัญสำคัญและมักจะอุดตันเนี่ยมันจะมีอยู่2ที่ด้วยกันอันที่1คือหลอดเลือดสมองหลอดเลือดสมองถ้าไปอุดตันที่หลอดเลือดสมองเราก็จะเป็นอะไร เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถูกไหมเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคือพูดง่ายคือสมองขาดเลือดหรือถ้าไปที่หัวใจก็จะเป็นหัวใจขาดเลือดนะครับหรือเราจะใช้คำว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดใช้คำนี้ก็ได้ถ้าภาษาหมอเราก็จะเรียก MI นะเป็นโรค MI อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นสโตรกจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรแต่สโตรกนี่น่าจะเคยได้ยินชื่ออยู่เนาะนะครับคราวนี้ความเสี่ยงจริงๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เป็นความเสี่ยงแน่ๆที่ในโลกปัจจุบันของการแพทย์เรารู้อยู่แล้วข้อที่1คนอ้วน โอ้โหคุณหมอคะนี่คือเหตุผลเลยที่ผมต้องออกมาทำเรื่องลดน้ำหนัก เพราะแต่ก่อนเนี่ยหมอหนึ่งทำงานอยู่ในห้องฉุกเฉินเป็นหลักนะครับผมจะเจอแต่คนที่หัวใจวายมาแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกอธิบายอาการก่อนแล้วกันเนาะเผื่อเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่ที่บ้านมีผู้สูงอายุนะ โรคพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นความเสื่อมของหลอดเลือดนะแล้วก็มักจะมีอาการในคนที่สูงอายุแต่ปัจจุบันเราเจอนะว่าคนที่อายุน้อยๆก็เจออาการแบบนี้เหมือนกันถ้าเป็นสมองขาดเลือดนะครับนะอาการที่มีจะมีอะไรได้บ้าง 1. ปากเบี้ยวโอเคไหมพูดไม่ชัดนะปากเบี้ยวพูดไม่ชัดแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกคือทั้งแขนทั้งขายกไม่ได้เลยข้างเดียวกันซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวาทั้งแขนทั้งขาบางคนอาจจะมีแบบเดินเซทรงตัวไม่ได้พวกนี้เป็นอาการของสมองขาดเลือดหมดเลยเพราะสมองมันสูญเสียการทำงานไป ส่วนพวกหัวใจขาดเลือดล่ะหัวใจขาดเลือดอาการจะแน่นหน้าอก แน่นหน้าอกตรงหัวใจข้างซ้ายแน่นยังไงครับคุณหมอแน่นเหมือนมีช้างมานั่งทับแล้วก็อาจจะมีอาการร้าวไปที่คอหรือร้าวไปที่แขนได้ อันนี้คืออาการของหัวใจขาดเลือดทั้ง2อันนี้เริ่มมีอาการอย่าอยู่บ้านเฉยๆไปโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินทันทีโอเคไหมนะครับซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่หมอหนึ่งบอกคนอ้วนเพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดน้ำหนักได้โอกาสที่จะเป็นโรคพวกนี้เป็นไงครับลดลงโอเคไหมอ่ะอันที่2นะเรียงตามลำดับเลยนะ คนที่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานมักจะหลอดเลือดไม่ดีเพราะอะไรหมอหนึ่งบอกแล้วเบาหวานคือในเลือดเราเนี่ยมันมีน้ำตาลไหลอยู่เยอะมากน้ำตาลมันจะทำให้เกิดการอักเสบน้ำตาลไปที่ไหนที่นั่นจะอักเสบน้ำตาลค้างในหลอดเลือดหลอดเลือดก็อักเสบนะพอมันอักเสบเกิดอะไรขึ้นลองดูนะพอมันอักเสบผนังหลอดเลือดมันอักเสบเนี่ยมันจะเกิดการซ่อมตัวเองพอซ่อมตัวเองปั๊บนะครับมันก็จะมีเนี่ยมีการเกิดการซ่อมซ่อมแล้วก็หนาตัวซ่อมแล้วก็หนาตัวซ่อมแล้วก็หนาตัวพอณวันหนึ่งมันซ่อมแล้วมันหนาตัวเกิดอะไรขึ้นสังเกตไหมตันไหม เลือดมันไหลดีไหมเลือดไหลไม่ดีพอณวันหนึ่งมันตันพอมันตันเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองตันก็เลยเป็นอัมพาตเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจตันก็เลยกลายเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเพราะนั้นเบาหวานเนี่ยความเสี่ยงสูงมากๆนะโอเคไหมสูงกว่าไขมันในเลือดสูงอีกนะ โอเคเปล่ามีอะไรอีกนะครับความดันสูงความดันสูงคือมันมาควบคู่กันหมดเลยอะนะแล้วก็มีอะไรอีกนะครับบุหรี่โอ้โหตัวนี้นี่สุดยอดเลยนะแต่ปัจจุบันที่สุดยอดกว่าบุหรี่คืออะไรรู้เปล่า PM 2.5 PM 2.5 นี่เหมือนสูบบุหรี่เป็นพันๆมวนเลยนะ เพราะฉะนั้นเราเลยพบว่าคนที่อยู่ในเมืองที่ PM 2.5 ค่อนข้างเยอะ พบอัตราการเป็นโรคหัวใจมากขึ้น อันตรายไหม อันตรายนะครับ แต่ปัจจัยที่เราควบคุมได้เราก็ควบคุมเช่น สูบบุหรี่เราก็เลิกสูบ PM 2.5 มันจะย้ายบ้านมันก็อาจจะยากเนาะ อาจจะติดพวกเครื่องกรองอากาศ ออกนอกบ้านก็ใส่หน้ากากกรองเท่าที่กรองได้ แต่อันที่คนเราทำได้นะ คืออะไรรู้เปล่า ลดน้ำหนัก ลดน้ำหนัก สำคัญมากเลย เพราะฉะนั้นถามว่าการทำ IF มีประโยชน์กับโรคหลอดเลือดหัวใจไหม มีสิ ผมถึงพยายามสอนตลอดเลย แต่มันมีการทำ IF แบบที่ไม่ดีต่อสุขภาพก็มีนะ โอเคไหมอยากรู้ไหม อยากรู้ฟังต่อนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดู ให้ดูกำลังใจจากเพื่อนๆก่อน ก่อนที่เราจะไปดูว่า IF มันดีกับชีวิตเราขนาดไหน บางคนไม่เคยทำไง แล้วพอฟังข่าวปั๊บก็เลยรู้สึกกลัวนะครับ แต่เพื่อนคนนี้เนี่ยนะครับ เข้าไปเรียนในกลุ่มลดน้ำหนัก VIP กับหมอหนึ่งเนี่ย1เดือน ผ่านไปเดือนเดียวนะ จาก 80 เหลือ 73 ลดไปกี่โล 7 โลเลย แล้วปกติเวลาหมอหนึ่งสอนในกลุ่มเนี่ย จะให้นักเรียนเนี่ย เวลาเขาลดน้ำหนักได้มาแชร์เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเนาะ เนี่ย คนเนี้ยหลังจากลดไปเป็นไง ใจสู้นะ จากที่เคยไม่คิดว่าจะทำได้ตอนนี้จะทำให้ได้ จะกลับไปเหลือน้ำหนัก 55 ให้ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อข่าว หรือจริงๆก็อย่าเพิ่งเชื่อผมด้วยซ้ำนะ แต่ให้ได้ลองลงมือทำก่อน อะไรที่มันไม่ได้อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเคยเห็นตัวอย่างมาแล้วว่า ถ้าเราทำ IF แล้วผอมลง ถ้ามีคนทำ IF แล้วโรคประจำตัวหายจากเบาหวานไม่ต้องกินยาตลอดชีวิต แสดงว่ามันไม่ได้มีพิษมีภัยหรอก โอเคไหม แต่เราจะต้องรู้ก่อนว่า ทำแบบไหนถึงได้ผล ทำแบบไหนถึงอันตราย ตั้งใจฟังนะ ใครที่ไม่เคยดูหมอหนึ่งมาก่อนหมอหนึ่งก็จะทวนให้ สิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยสุขภาพดีคือคุณต้องลดน้ำหนัก ง่ายที่สุดเลยนะครับบางคนบอกโอ้คุณหมอยากจะตาย ฟังผมก่อนแล้วมันจะง่าย โอเคไหมนะครับ สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การทำ IF บางคนไปฟังว่าเฮ้ยทำ IF แล้วผอม พอไปทำตามเขา 16/8 ก็บอกเอ้ยไม่เห็นผอมเลย จริงๆ IF ไม่ได้ทำแล้วผอม สิ่งที่ทำให้ IF ได้ผลแล้วผอมลงคือสิ่งที่เรียกว่าการปรับ สารอาหาร หรือภาษาชาวบ้านเราใช้คำว่ากินอะไรดี คุณหมอคะกินอะไรถึงจะลดน้ำหนักได้ ในที่นี้คำว่ากินอะไรมันคือเรื่องของสารอาหารนะ โอเคป่ะ ไม่ใช่เมนูอาหารนะครับหมอหนึ่งเคยพูดไปแล้วว่าในเรื่องของสารอาหารก็จะมี 3 อย่างคือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันถูกไหมแต่สิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยหายจากการเป็นความเสี่ยงในเรื่องหลอดเลือดต่างๆเนี่ยคือสารอาหารที่ชื่อว่าคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตได้แก่อะไรตั้งใจฟังดีๆนะ น้ำตาล แป้ง และใยอาหาร ถ้าใครไม่อยากเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ สิ่งที่ต้องทำคืออะไร น้ำตาลถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงไปเลยเพราะหมอหนึ่งบอกแล้วว่าคนที่จะเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจคือคนที่เป็นเบาหวานเพราะนั้นถ้าเรากินน้ำตาลเยอะๆเราก็เสี่ยงเบาหวานเพราะเสี่ยงเบาหวานเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจไหมเป็นอัมพฤกษ์ไหมเป็น เพราะนั้นต้องงดเครื่องดื่มอะไรก็ได้ที่มีน้ำตาลงดไปก่อนส่วนพวกน้ำตาลที่ใส่มาในอาหารอันนั้นมันเลี่ยงไม่ได้ก็พยายามอย่าไปกินตรงที่มันเป็นน้ำแกงน้ำซุปหรือว่าเป็นน้ำของกับข้าว นะครับส่วนแป้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องงดนะถ้างดแป้งเดี๋ยวจะมีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนแต่ให้เราลดปริมาณมันลงเฉยๆคำว่าลดปริมาณลงคืออะไรหมอหนึ่งบอกไปแล้วหลายคนนะโดยเฉพาะเด็กๆบางคนที่อ้วนอ่ะอ้วนจากการกินแต่ขนมถุงมันมีแต่แป้งถูกไหมมันฝรั่งเนี่ยนะอ้วนจากการที่กินนมเป็นกล่องๆเติมแล้วเติมอีกหรือผู้ใหญ่บางคนอ้วนจากการที่กินข้าวจนอิ่มอิ่มแล้วก็เติมข้าวอีกบางคนเติมได้6ทัพพีต่อวันบางคนอ้วนจากการที่กินข้าวแล้วก็ยังกินผลไม้ตามอีกพวกนี้มันคือแป้งทั้งนั้นเลยเราไม่ได้ห้ามกินแป้งแต่เราต้องลดปริมาณมันลงเพราะฉะนั้นจากเคยกินข้าว2ทัพพีเหลือ1ทัพพีต่อมื้อได้ไหม จากเคยกินขนมปังแล้วก็กินข้าวด้วยเลือกแป้งอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหมถูกไหมข้าวกับข้าวขนมปังก็ขนมปังหรือบางทีเรากินข้าวเย็นเสร็จเราชอบตามด้วยผลไม้เป็นกิโลลดปริมาณผลไม้ได้ไหมหรือมื้อเย็นอยากกินผลไม้ไม่กินข้าวได้ไหม เห็นภาพไหมมันจะทำให้แป้งลดลงพอแป้งลดลงน้ำตาลในเลือดก็จะลดลงเพราะแป้งเวลามันย่อยมันจะย่อยเป็นน้ำตาล นะโอเคป่ะพอความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานลดลงความเสี่ยงในการเป็นหลอดเลือดหัวใจก็จะลดลงน้ำหนักก็จะลดลงด้วยเพราะหมอหนึ่งเคยบอกไปแล้วว่าระบบพลังงานในร่างกายมี2ระบบคือใช้น้ำตาลกับใช้ไขมันพอน้ำตาลมันใช้ไม่หมดมันก็จะถูกเอาไปสะสมเป็นไขมันนะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากผอมเราก็เลยต้องลดน้ำตาลลงจะได้ไม่เกิดการเอาไปสะสมเป็นไขมันและพอร่างกายมีพลังงานใช้ไม่พอมันจะเอาไขมันเก่าสะสมมาใช้ด้วยนะครับและส่วนเรื่องใยอาหารอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ทำให้คุณสุขภาพดีนะเพราะฉะนั้นถ้าได้กินผักบ้างก็จะดีโอเคไหมนะครับเนาะคราวนี้คุณหมอคะถ้าเราลดปริมาณแป้งลงเราก็ไม่อิ่มสิคะสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราอิ่มคือสารอาหารที่เรียกว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหมโปรตีนถูกเปล่าเนื้อสัตว์นมไข่ถ้าเป็นพวกโปรตีนพืชก็เป็นเต้าหู้ธัญพืชพวกนี้ต่างหากที่จะทำให้คุณเนี่ยอิ่มพออิ่มเสร็จปั๊บเราจะได้ทำอะไรได้ลดแป้งได้นักเรียนในกลุ่ม VIP ผมจะรู้เลยผมสอนตั้งแต่บทแรกๆเลยว่ากินโปรตีนยังไงให้อิ่มเสร็จปั๊บเราจะได้เป็นลดแป้งได้คราวนี้ keyword คือตรงนี้แหละนะครับคนที่ทำ IF แล้วไม่ผอมเพราะอะไรเพราะ1กินโปรตีนไม่อิ่ม2ไม่เคยลดแป้งพอไม่ได้ลดแป้งการทำ IF จะไม่มีประโยชน์เลยเพราะอะไรเพราะร่างกายยังมีน้ำตาลอยู่เยอะทำ IF ไปก็เท่านั้นร่างกายยังเคลียร์น้ำตาลไม่หมดเพราะฉะนั้นปรับสารอาหารก่อนใครเรียนลดน้ำหนักกับผมจะรู้เลยว่าที่หลายคนหายจากเบาหวานหายจากโรคต่างๆได้ไขมันพอกตับได้เพราะเขาปรับสารอาหารก่อนคราวนี้พอคุณไปทำ IF อ่ะมันถึงจะมีประโยชน์โอเคไหมบรรทัดที่2คือกินตอนไหนดีนะกินตอนไหน คำว่ากินตอนไหนภาษาคนลดน้ำหนักก็คือทำ IF นั่นเอง คราวนี้ข้อผิดพลาดของการทำ IF คืออะไรครับบางคนเข้าใจว่าเฮ้ย ทำ IF 16/8 เขาว่ากันว่าทำแล้วผอมแต่ฉันทำแล้วไม่ผอมฉันจะทำยังไงดีเฮ้ยฉันทำแล้วไม่ผอมเดี๋ยวฉันจะทำ IF 20/4 เฮ้ยฉันทำ IF 20/4 แล้วฉันผอมช้าจังเลยฉันจะทำอะไรดีฉันจะทำ 23/1 อันเนี้ยคือสิ่งที่คนลดน้ำหนักแล้วไม่เข้าใจวิธีลดเขาทำกันคืออะไรรู้ไหม ถ้า 16/8 ยังไม่ผอมจะทำ 20/4 20/4 ไม่ผอมจะทำ 23/1 พอ 23/1 ไม่ผอมทำไงล่ะทีนี้จะอดอาหาร3วันหรอมันทำไม่ได้ ทางที่จริงๆถ้า 16/8 ไม่ผอมอ่ะไม่ใช่ต้องเพิ่ม IF นะแต่ต้องไปแก้อะไรไปแก้สารอาหาร เข้าใจเปล่าแล้วสุขภาพคุณถึงจะดีแต่ถ้าคุณทำ IF 16/8 แล้วสารอาหารคุณไม่ดีมันจะไม่เรียก IF นะมันจะเรียกว่าอดอาหารเพราะบางคนทำ IF 16/8 แต่ใน8ชั่วโมงที่คุณกินเนี่ยแป้งคุณก็ไม่กินโปรตีนก็กินไม่ถึงไขมันคุณก็ไม่กินถูกไหมสุดท้ายมันไม่ได้เรียก IF หรอกมันเรียกอดอาหาร เพราะถ้าเป็นการทำ IF ที่แท้จริง16ชั่วโมงที่อด จะมีคุณภาพก็ต่อเมื่อ8ชั่วโมงที่คุณกินโปรตีนคุณกินถึงและน้ำตาลคุณกินน้อยแป้งคุณกินไม่เยอะเห็นป่ะง่ายไหม เพราะฉะนั้น IF ที่ดีร่างกายต้องไม่เครียดใช้คำนี้แล้วกันคำว่าเครียดคืออะไรเครียดคือสารอาหารไม่ถึงถ้า IF 16/8 และสารอาหารไม่ถึงโอกาสที่คุณจะป่วยจะมีเยอะมาก แต่ถ้า IF 16/8 และสารอาหารถึงคุณจะได้ประโยชน์จากมันมากๆโอเคไหมครับเพราะฉะนั้น IF ไม่ได้ผิดแต่ผิดที่สารอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพหรือเรื่องการลดน้ำหนักนะ โอเคเนาะเคลียร์นะหมอหนึ่งคิดว่าคลิปนี้น่าจะอธิบายให้คุณฟังแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมงานวิจัยที่เขาพูดออกมาเมื่อวันก่อนเนี่ยนะหมอหนึ่งถึงไม่ให้น้ำหนักมันเลยเพราะว่าการเก็บข้อมูลงานวิจัยเขาไม่ได้น่าเชื่อถือความน่าเชื่อถือน้อยนะครับและเราจะรู้เลยว่าคนที่มีโอกาสเป็นโรคหัวใจเนี่ยมักจะเกิดจากการที่มีโรคประจำตัวอยู่เดิมและมีการสูบบุหรี่หรือมี PM 2.5 ถ้าเราไปแก้พวกความอ้วนนะครับแก้เบาหวานแก้ความดันได้ความเสี่ยงในการเป็นหลอดเลือดหัวใจก็จะน้อยลงมากๆเนาะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อ้วนเบาหวานความดันไขมันพอกตับอะไรต่างๆเนี่ยลดน้ำหนักนะแล้วคุณจะรู้เลยว่าถ้าทำ IF ถูกวิธีคุณจะได้ประโยชน์มากๆแต่ถูกวิธีกับผิดวิธีต่างกันตรงไหนต่างกันตรงสิ่งที่เรียกว่าอะไรครับสารอาหารนะโอเคไหมเพราะนั้นถ้าสารอาหารดีคุณจะได้ประโยชน์จาก IF ถ้าสารอาหารคุณไม่ดีคุณจะไม่ได้ประโยชน์เลยเนาะส่วนใครที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งก็ไปดูคลิปอื่นๆได้นะหมอหนึ่งเคยทำเรื่องสารอาหารไว้เยอะมากเลยแต่ใครที่อยากเป็นนักเรียนของหมอหนึ่งนะครับอยากได้ผลลัพธ์แบบเนี้ยเนี่ยคนนี้เพิ่งเข้าไปเรียนกับหมอหนึ่งเมื่อ1เดือนที่แล้วเองลดไป7กิโลแล้วก็ทำ IF แบบถูกวิธีแหละถูกวิธีคืออะไรย้ำสารอาหารถูกต้องโอเคไหมอาหารที่ลดน้ำหนักได้มันคืออาหารในชีวิตประจำวันเลยนะไม่จำเป็นต้องทำอาหารเองด้วยนะครับและไม่จำเป็นต้องมานั่งจดเมนูอาหารว่าจะกินอะไรด้วยแต่ขอให้คุณเข้าใจว่าไอ้คำว่าสารอาหารเนี่ย ในกลุ่มแป้งเช่นข้าวเส้นขนมปังผักหัวต่างๆผลไม้มันกินยังไง โปรตีนเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้ธัญพืชมันกินยังไงน้ำมันไขมันมันเลือกยังไงเห็นภาพปะแค่เข้าใจตรงนี้นะผอมแล้วตลอดชีวิตเลยโอเคไหมส่วนเรื่อง IF ในกลุ่มเรียนเนี่ยนะหมอหนึ่งมีตัวอย่างให้ดูว่าหลายคนเนี่ยทำงานเป็นกะบางคนทำงานกะดึกบางคนทำงานประจำมีตัวอย่างให้ดูหมดเลยนะครับเนาะและพอเราทำ2ขั้นตอนแรกเสร็จปั๊บเราไปสร้าง ระบบเผาผลาญนะครับด้วยการออกกำลังกาย คราวนี้อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้บางคนทำ IF แล้วไม่เห็นผลนะออกกำลังกายในการลดน้ำหนักกับออกกำลังกายแบบนักกีฬาไม่เหมือนกันนะครับ บางคนออกกำลังกายอยากลดน้ำหนักวันแรกออกเป็นชั่วโมงเลยชั่วโมง2ชั่วโมงร่างกายมันเครียดเกินไป อารมณ์เหมือนคุณทำ IF 23/1 อ่ะกินวันละ1มื้อนะความเครียดมันมากเกินไปน้ำหนักจะลงช้านักเรียนหมอหนึ่งเริ่มต้นออกกำลังกาย 10-15 นาทีต่อวันเองทำไมผอมล่ะคะคุณหมอโหลดตั้ง7โลเดือนเดียวสารอาหารครับย้อนกลับมาที่ฐานพีระมิดเลย ตารางนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะเป็นสูตรของผมเองในอินเทอร์เน็ตไม่มีขายไม่มีสอนแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ขั้นที่4ทุกคนที่ลดน้ำหนักต้องเจอปัญหาอะไรเอ่ยแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งนะน้ำหนักนิ่งอันนี้เป็นภาวะปกติของร่างกายที่จะพยายามเบรกไม่ให้น้ำหนักเราลงเร็วเกินไปถ้าแก้ผิดวิธีน้ำหนักคุณก็จะเด้งกลับไปที่เดิมโยโย่เพราะฉะนั้นต้องมีความรู้เรื่องนี้นะครับแล้วสุดท้ายพอได้น้ำหนักที่พอใจแล้วทำยังไงให้ระบบเผาผลาญคุณดียั่งยืนกลับไปกินไอติมได้กลับไปกินแป้งเยอะขึ้นได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ต่างหากเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณสุขภาพดีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นหวังว่าวันนี้จะคลายความกังวลจากไอตัวงานวิจัย IF มาแล้วเนาะวันหนึ่งอธิบายให้ฟังหมดแล้วว่าจริงๆแล้ววันหนึ่งไม่ได้ให้ความสำคัญกับงานวิจัยนี้เท่าไหร่เลยเพราะว่าวิธีเก็บข้อมูลของเขานี้ไม่ได้ดีพอนะครับนะส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักอยากเข้าใจ IF โดยเฉพาะเรื่องสารอาหารอย่างถูกต้องนะครับไปดูคลิปอื่นๆก็ได้หรือใครที่อยากเป็นนักเรียนหมอหนึ่งก็หมอหนึ่งยังมีกลุ่มเรียนยังเปิดอยู่นะครับกลุ่มเรียนชื่อกลุ่มลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตกลุ่ม VIP นะครับเราจะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับนะใครที่สมัครเรียนตอนนี้เนี่ยจะได้สิทธิ์อัปเกรดเป็นคอร์สตลอดชีพด้วยนะแล้วก็ได้สิทธิ์ในการปรึกษาหมอหนึ่งในกลุ่มด้วยนะครับทุกๆท้ายบทก็จะมีโพสต์ให้ถามคำถามเนาะซึ่งก็จะสอนละเอียดเลยคือหมอหนึ่งทำคอร์สนี้ขึ้นมาเนี่ยพอพบว่าปัญหาของคนส่วนใหญ่ในการลดน้ำหนักหรือการดูแลสุขภาพคืออะไรรู้ไหมเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรก่อนคือฟังหมอหนึ่งเสร็จปั๊บวันนี้รู้แล้วโหหมอหนึ่งเห็นภาพเลยว่าเราสามารถสุขภาพดีได้แต่พรุ่งนี้ฉันจะทำอะไรก่อนดีอันนี้คือปัญหาของคนส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นผมซอยมาให้แล้วว่าน้ำหนักเท่านี้วันแรกคุณต้องทำอันนี้วันที่2ทำอันนี้ทำเสร็จปั๊บจะเจอปัญหาวันที่3ทำอันนี้4ทำอันนี้มันเหมือนคุณดูซีรีส์ไปเรื่อยๆมันจะมีตัวเอกโผล่ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในแต่ละตอนว่าคุณต้องทำอะไรพอดูอีกทีผ่านไป1เดือนปั๊บน้ำหนักลดไป7กิโลเหมือนเพื่อนคนเมื่อกี้โอเคป่ะนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรียนนะครับนะก็สามารถสมัครได้นะเราเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับแล้วก็ในกลุ่มจะมีวิดีโอลงมาให้แล้วสามารถเรียนได้เลยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลกนี้ก็ตามหมอหนึ่งมีนักเรียนอยู่ต่างประเทศด้วยนะครับสะดวกตอนไหนเข้าเรียนตอนนั้นนะครับเข้าเรียนผ่านทั้งมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ได้หมดเลยนะครับไม่ได้จำกัดเวลาเรียนเนาะและสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวนะมันจะมีบทแถมด้วยที่เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านผลเลือดนะครับสามารถปรึกษาผลเลือดหมอหนึ่งได้ด้วยเนาะค่าสมัครปกติจริงๆจะอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับแต่สำหรับใครที่เห็นโพสต์นี้นะครับนะหมอหนึ่งยังไม่ได้ขึ้นค่าสมัครนะก็ยังเป็นโปรโมชั่น 3,900 บาทอยู่เหมือนเดิมนะครับบอกแล้วว่าคอร์สนี้ผมตั้งใจทำขึ้นมาเพราะอยากให้คนทุกกลุ่มเข้าถึงความรู้สุขภาพที่ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณควรจะได้เรียนเพราะมันไม่มีที่ไหนสอนโอเคไหมแต่ก่อนหมอหนึ่งเจอคนที่เขาไปซื้อยาลดน้ำหนักกินอ่ะเดือนนี้ซื้อไป 1,500 ไม่ผอมเดือนนี้ซื้ออีก 1,500 ไม่ผอม3เดือนก็ 4,500 แล้วยังไม่ผอมเลยซึ่งจริงๆคุณก็รู้อยู่แล้วว่าอาหารเสริมอ่ะมันไม่ได้ทำให้คุณผอมหรอกเพราะอะไรเพราะเราอ้วนจากการกินเราก็ต้องเข้าใจเรื่องการกินเข้าใจร่างกายของเราเราถึงจะผอมเพราะนั้นแทนที่จะคุณจะเอาเงิน 4-5 พัน ไปซื้ออาหารเสริม คุณเอามาลงทุนกับความรู้คุณเถอะ แล้วคุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่ามากๆที่คุณตั้งใจเรียน ตั้งใจทำเพื่อตัวเอง โอเคเนาะนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครก็โปรโมชั่นนี้นะครับ ถ้าโปรโมชั่นหมดแล้วหมอหนึ่งก็จะตัดคลิปนี้ออกจากระบบทันทีเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถโอนค่าสมัครเรียนได้นะครับที่เลขบัญชีนี้นะครับ แล้วก็ส่งสลิปไปที่ Line @healthyhero เนาะ โอเคไหมนะครับอย่าดูถูกตัวเองว่าจะทำไม่ได้เนาะ มีนักเรียนในกลุ่ม 20,000 กว่าคนเนี่ยที่เขาผอมแล้วผอมอีกเนี่ยหมอหนึ่งมั่นใจเลยว่าลดน้ำหนักให้คนมาเกิน 100,000 กิโลแล้ว เพราะฉะนั้นของคุณอีกประมาณ 10 โล 20 โล ไม่ใช่เรื่องยากแน่นอนถ้าคุณตั้งใจนะครับสำหรับใครที่จะเข้าไปลุยกันในกลุ่มก็เจอกันในกลุ่มนะครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับ ส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับ กดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ